มาซื้อได้น้องนี่มาแล้วแล้วนี่ครับสดๆจากสวนเลยนะครับสวนเองกับไม่ใช่สวนเพื่อนขุดครับขุดครับสดๆจากสวนครับขุดครับว่าร้านสดๆจากสวนเลยครับกรอบ เนื้อดีบอกแล้ว
ขายซื้อน้องเปล่านี่
ขายโลละสิบครับ แล้วลกช่วยๆไปครับลกช่วยๆไปเลย
หัวทิพย์
ครับ
นะว่านนะ
ว่านว่านช้ำเลย
ชิมนิดได้ไหม
เอามาจากสวนเลย
ชีวิตได้ไหม
ชิมชิมไม่ได้ต่อเช้าชิมได้ต่อเช้ามันชิมเท่าไรก็ได้ชิมกี่หน่วยก็ได้ต่อเช้าได้ไม่จำกัด ที่ไม่จนจนกลางมาเลยแต่วันนี้ต้นต้องเจอก่อน ถ้าต้นเจอได้ต้นลงทะเบียนมาต่อเช้ากินฟรีได้เลยแต่ถ้าต้นไม่เจอวันนี้ต่อเช้าก็ไม่ให้กินฟรีแต่ต้นเจอ
เจอ พอตอนเจอวันนี้ตั้งแต่เช้าชิมฟรี
ต่อเช้าชิมฟรีแล้วต้นเจอวันนี้นะ
อ่า
เมื่อการลงทะเบียนดิจิตอลอะไร
อ๋อ
อืมต้นเจอแล้วเขาละ
เอาโลกันเอาโลเอาไหมเอาไหมเธอเอาไหม
เออ เออเอาละเราช้าได้มาชิม
เออเราจะได้มาชิม
เช้ามาชิมได้
เออ
ดีนะ
เช้ามาชิมฟรีได้เลย
ได้ได้
ไอ้คำนี้เสือที่ตั้งเช้ากันลงทะเบียนไปแล้วลงทะเบียนชิมฟรีแต่เช้า
จะมีชิมฟรี
เออเอาลงมา
เอาเอาเอาแล้วนะเดี๋ยวเรียกกันนะ
เออได้เออ
เอาลงมาดิ คุณครับ อืม คุณครับสดๆจากสวนครับคุณครับคุณครับ อ้าวมาแล้วค่ะประจำค่ะประจำ
อ่า มันเลยน้องว่าว
นี่แล้วนี่ครับคุณครับ
เอ
รอดนะแบบนี้
อ พรุ่งนี้ชิมฟรี
ครับแต่ว่าแต่ว่าลงทะเบียนซื้อมาเลยใช่ไหม
วันนี้ มันวันวันวันนี้
ลงทะเบียนซื้อมาเลยใช่ไหมเออ
เออวันนี้เราชิมเลย
วันนี้เราชิมแน่กัน
เออ
เดี๋ยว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  นั่นแหละไปนี่ก่อนตา
พรุ่งนี้ชิมฟรี
เออพรุ่งนี้ชิมฟรี พรุ่งนี้นี่นี่วันไหนนี่
นี่วันนี้
<laughs> นี่วันนี้ต่อเช้าแล้วแล้วต่อมาชิม
ซึ่งพรุ่งนี้ก็ต่อเช้า
ครับแต่นั่นแหละพรุ่งนี้ชิมฟรี
พรุ่งนี้ชิมฟรี
เออ
ซึ่งวันนี้ชิมไม่ได้
วันนี้ชิมไม่ได้เลยมันไม่ใช่พรุ่งนี้นี่มันคือวันนี้
เพราะพรุ่งนี้ก็คือต่อเช้า
ครับ
ซึ่งวันนี้ชิมไม่ได้ต้องชิมต่อเช้า
เออเอาจากโลแล้วไหม
อ่ะ ไม่ได้ว่าวันนี้ชิมฟรีแต่ว่าเธอไปโลดไง
เลยแหละไปจ้า
เออเนี่ยพรุ่งนี้ชิมฟรีเลยแต่ว่าแล้วแต่
เออซึ่งนี่วันไหนนี่
นี่วันนี้
<laughs> นี่วันนี้มันไม่ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมันชิมไม่ได้ต้องเสือแล้ว
ซึ่งวันนี้ชิมไม่ได้ต้องซื้อแล้ว
ครับ
ชิมไม่ได้วันนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องชิมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
โอ้